จำนวนสินค้าก็จะเพิ่มขึ้นนะครับต่อไปเดี๋ยวผมจะ ให้ดูระบบการสั่งสินค้าจากสาขานะครับ เนี่ยครับตรงนี้จำนวนก่อนนะครับก่อนสั่ง เมื่อพนักงานจากสาขาสมมติว่าผมอยู่สาขา QPS สาขาชลบุรีต้องการสั่ง สินค้าตัวนี้หมดสั่งจำนวน100 ชิ้น100 ชิ้นเป็นตัวนี้ครับ200ต่อ100 ชิ้น สั่งไปแล้วตอนนี้รอสาขาใหญ่จากกรุงเทพจ่ายของมาให้ เดี๋ยวมาดูการจ่ายของกันนะครับ เมื่อจะมีสถานะบอกครับถ้าเป็นรอตอบรับก็คือ ตอนนี้ ผู้ดูแลได้ทำการดึง database เลยดึง data ออกมาแล้วนะครับ แล้วก็สมมติว่า จัดส่งสินค้าเรียบร้อยแล้วจัดของส่งสต็อกจัดขนขึ้นรถ10 ล้อมาส่งที่ชลบุรีเรียบร้อยแล้ว จำนวนสินค้าของสาขาก็จะเพิ่มขึ้นส่วนในคลังสินค้าหลักก็จะลดลงนะครับ ต่อไปมาดู เนี่ยครับ จำนวนก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วย การจะทำร้านค้าสินค้าเราก็ต้องมีการเช็คคลังสินค้าจะรู้ได้ไหมว่าตอนนี้เปรียบเสมือนเซเว่นครับเจ้าสัวก็ไม่มานั่งขายเองก็เปรียบเสมือนว่าจะต้องให้พนักงานเช็คสินค้าสินค้ามีอยู่จริงไหมเขาไม่ได้มานั่งเช็คทุกวัน เราจะต้องทำการสร้างรายการเช็คสินค้าเราต้องพิมพ์ตัวนี้เพื่อไปเช็คนับจำนวนจริง สมมติว่าเราเช็คมาแล้ว ในการทำส่วนนี้เราจะต้องบอกจำนวนจริงทุกอย่าง ทุกวงเล็บทุกอย่างให้ตรงกับจำนวนจริงมากที่สุดเพื่อจะไปเปรียบเทียบกับฐานข้อมูล นะครับ จุดนี้ พนักงานจะยืนยันเองไม่ได้แต่พนักงานจะทำเพียงแค่บอกตัวเลขลงไป นะครับต้องให้ผู้ดูแลไปยืนยันอีกรอบเพื่อกันการโกงของพนักงาน
อืม
นะครับ ครับ เมื่อเพิ่มไปแล้วนะครับ แล้วก็ตรวจการตรวจสอบเสร็จสิ้นจำนวนสินค้าในคลังสินค้าจริงกับอยู่ในระบบจะตรงกันทุกอย่างครับ ต่อมาไปดูการขายสินค้านะครับ การขายสินค้าก็เปรียบเสมือนร้านค้าบิ๊กซีร้านค้าอะไรทั่วไปนะครับแต่ตัวนี้ก็คือจะทำงานบน WebApp พลิเคชัน นะครับ เมื่อสร้างเสร็จ จะทำลูกค้าก็จะอาจจะยิงบาร์โค้ดใส่ว่ารหัสสินค้าตัวนี้นะตัวนี้นะตัวนี้นะ แต่ตัวนี้คือทางผู้พัฒนาไม่ได้ใช้ตัวบาร์โค้ดนะครับ อย่างเช่นว่าเมื่อจ่ายตังค์ถ้ากดตังค์ไม่ครบระบบก็จะแจ้งเตือนว่าตอนนี้คุณขาดการจ่ายตังค์อยู่กี่บาทนะครับ แต่เมื่อจ่ายตังค์ครบตอนนี้ก็ยังไม่ลง database นะครับ เราจะทำการสรุปว่า ซื้อสินค้าไปเท่าไหร่เท่าไหร่ ถึงจะลง database ตอนนี้ก็คือพิมพ์ใบเสร็จออกมาให้ลูกค้าได้ หากลูกค้าซื้อสินค้าไปผิดลูกค้าสามารถนำมาคืนได้ครับ โดยการนำรหัสใบเสร็จเมื่อกี้ นำมา ให้พนักงานจะต้องทำการสร้างรายการ โดยการค้นหารหัสใบเสร็จใบนั้นว่าตอนนี้คุณซื้อสินค้าตัวไหนไปนะอะไรไปนะครับ ตอนนี้ก็คือว่า สมมติว่าผมซื้อเกินไป2ชิ้นบังเอิญมีเมีย2คนลืมไปว่าต้องซื้อ2แต่ซื้อไป4ชิ้นนะครับ ตอนนี้ก็คืนไปแล้ว แต่ลืมไปว่าซื้อสินค้าไปผิดไปลืมอีก นะครับ แต่สินค้าตอนนั้นมีปัญหาก็สามารถคืนได้ครับการคืนของเราจะมี2เหตุผลนะครับอันแรกก็คือ การคืนแบบว่าซื้อไม่ผิดอันที่2ก็คือ สินค้าตอนนั้น เปิดเองพังพูดง่ายๆชำรุดนะครับ นะครับถ้าสินค้าตัวไหนคืนไปแล้วจะไม่สามารถคืนได้อีก นะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูรายงานครับ รายงานของเราจะมีอยู่ได้ด้วยกัน5รายงานครับคือรายงานการขายรายงานการ เพิ่มสินค้ารายงานการสั่งสินค้าจ่ายสินค้า รายงานการเช็คคลังสินค้ารายงานการเช็คคลังสินค้าสาขานะครับ การทำงานของเราตัวนี้นะครับ จะประกอบด้วยกราฟที่เป็นกราฟแอนิเมชันเพื่อไม่ให้เกิดความน่าเบื่อ สมัยนี้คืออะไรที่ดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กได้จะน่าเบื่อจะไม่น่าเบื่อนะครับ แล้วก็ตัวนี้ เป็น HTML5 นะครับจะสามารถรองรับทุกหน้าจอไม่ว่าจะบนแท็บเล็ตมือถือ ขนาดหน้าจอเท่าไหร่เราสามารถปรับให้คุณได้โดยการใช้ Angular Animation นะครับ ผสมกับ CSS นั่นเองครับ ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นจากวิดีโอแล้วนะครับ
เจอ
ทุกคนก็ได้ดูไปแล้วนะครับต่อมาเราไปสรุปครับโครงการนี้พัฒนาและออกแบบสินค้าคงคลังนะครับกรณีศึกษาแล้วนี้ผู้พัฒนาได้สรุปผลแล้วดำเนินการ แก้ปัญหา อุปสรรคที่พบระหว่างงานนะครับ
เนี่ยว่ามา
ผู้ประเมินนะครับโดย
กูลองทำมา
ทางผู้พัฒนาก็ได้ทำแบบประเมินให้ผู้ประเมินไปกับทางร้านนะครับ3คน โดยคะแนนที่อยู่ในที่ได้ประเมินออกมานะครับก็คือ 4.65 คะแนนนะครับ ซึ่งมาตรฐานอยู่ที่ 4.50 แสดงว่าโปรแกรมนี้สามารถ นำไปใช้ได้จริงถึงมากที่สุดแล้วครับ ปัญหาและอุปสรรคนะครับการใช้แอปพลิเคชันต้องใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตเพราะว่าทางร้าน สมมติว่า ผมอาจจะเป็นผู้ประกอบการประกอบหนึ่งแต่ผมอยากเอาไปตั้งอยู่ด้านนอก แต่บ้านนอกกลับไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตหรือว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่แรง ระบบตัวโปรแกรมนี้ก็ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ แล้วก็นะครับ ผมยังขาดระบบอีกระบบหนึ่งคือยอมรับว่าทำไม่ทันจริงๆแต่ ระบบทางร้านเขาไม่อยากให้ทำด้วยระบบผู้จัดการร้านเขาไม่อยากให้ทำด้วยก็คือ ตอนนี้มีสินค้าขายได้สรุปแต่ละยอดเท่าไหร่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 นะครับในจุดนี้ถ้าจะทำจริงๆจะเห็นได้แค่เจ้าของร้านเท่านั้นนะครับ ตัวนี้เป็นเอกสารอ้างอิงครับส่วนกับผมก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ ครับ
ถามหน่อยนะคะว่าระบบเนี่ยคือ
ครับ
ที่คุณอธิบายมาเนี่ยคือเท่าที่คุณรู้คือ CutePress มันเป็นบริษัท
ใช่ครับ
ใหญ่แล้วก็จะมีสาขาตามจังหวัดทีนี้ไอ้โปรแกรมคุณเนี่ยแค่กรณีศึกษาของร้านคุณหรือว่าคุณเอาไปให้บริษัทใหญ่คุณใช้
ใช่ใช่ครับ ที่จริงคือ ผมเปรียบเสมือนว่ายุบรวมเลยครับ แต่จะทำเป็นระบบจัดการเพียงแค่การขายสินค้าสั่งสินค้าจ่ายสินค้าเท่านั้นนะครับ แต่จะตัดเรื่องพวกสมาชิกออกไปครับ
เดี๋ยวอันนี้แค่ไอเดียคุณแล้วคุณ testing แค่ในสาขานี้ใช่ป่ะคะ
สองสาขา ผม test
แล้ว database ของคุณอยู่ที่ไหนอะคะ
database ของผมจะเก็บไว้ใน บนเซิร์ฟเวอร์หลักครับ เหมือนว่า VPS ที่เราไปเช่ากับ TOT อย่างเงี้ยครับ แล้วก็มี ผู้ดูแลต่างๆแต่ตอนนี้เป็นกรณีศึกษาของทางกับผมก็เลยเพียงแค่ทดสอบ2กรณี2ร้านนะครับ อย่างโคราชมีอยู่สาขาสุรนารีกับสาขา UBC ทดสอบตัวนี้ครับเพื่อให้ว่าระบบสอดคล้องกันไหมนะครับ ระบบจริง
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงสต็อกสินค้าที่คุณตัดเนี่ยมันคือไอเดียเพราะว่าจริงๆแล้วบริษัทใหญ่อย่างสต็อกสินค้าการตัดของคุณ
ครับ
คือมันไม่ได้อยู่ที่สำนักงานใหญ่
ใช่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 ครับไม่ได้ตัดอยู่ที่แต่ตัวนี้อยู่จะตัดอยู่ที่สำนักงานใหญ่ครับ แต่ก็คือเรายกตัวอย่างมาว่าเพื่อให้การง่ายต่อการ ทดสอบนะครับ ส่วนผมก็คือมีพี่ชาย ทำงานอยู่สาขาใหญ่ส่วนเป็นทำงานอยู่ในส่วนของการคุมสต็อกอย่างเงี้ย แล้วก็มีเด็กคุยมีเพื่อนอยู่ใน ร้านค้าที่เป็นขายของเหมือนกัน ก็เลยมีกรณีทั้งสองกรณีก็คือสาขาใหญ่ก็เป็นพี่ชายผมในการทดสอบระบบให้ ส่วนการพนักงานที่อยู่ที่สาขาก็คือเป็นเพื่อนผู้หญิงที่ทดสอบระบบให้ประมาณนี้ครับ
เพราะว่าเห็นอธิบายดูมันน่าจะแบบว่า database มันคืออยู่ส่วน
ใช่ครับคืออยู่กับ ว่าหนึ่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตสอง ความเร็วของคอมพิวเตอร์ แต่ของเราแล้วก็สุดท้ายเป็นความเร็วของเซิร์ฟเวอร์ที่เราไปเช่าแต่ความเร็วในการโหลดครั้งแรกจะใช้เวลา เหมือนโหลดเว็บทั่วไปแต่ การทำงานเรื่อยๆเราจะโหลดเก็บไว้เพียงครั้งเดียว นอกจากเราจะไปหน้าใหม่แต่เราจะโหลดเพียงแค่ controller เพราะว่าการทำงานตัวนี้จะทำในแบบ modular เราทำจุดไหนเราก็โหลดสมมติว่าตัวนี้เป็นเว็บเราทำจุดไหนเราก็โหลดแค่ div นั้นเราต้องการจุดไหนก็เราก็โหลดแค่ div นั้นนะครับ
หนูบอกว่าปัญหาเก่าของแรกเป็นหน้าจอดำ
ใช่ หน้าจอดำๆแล้วก็ อาจจะใช้คีย์บอร์ดกดเต๊กๆกดยาก
ๆแล้ว
แต่ตัวนี้เราสามารถทำด้วยเมาส์อะไรได้ น่าใช้กว่าเดิมนี่ครับ
แล้ว CutePress นั้นมีเว็บไซต์ของตัวเองไหมคะ
เว็บไซต์เขามีเพียงแค่ระบบโปรโมทสินค้าเท่านั้นครับแต่เว็บไซต์เขาไม่สามารถนำมาคำนวณตัวนี้ได้แต่การทำงานที่ดีตัวนี้จะไม่ใช่เว็บไซต์โปรโมทสินค้า แต่ตัวนี้จะเป็นการขายสินค้า ลูกค้าจะไม่เห็นตัวเว็บไซต์นี้ ถึงเห็นก็ไม่สามารถแตะต้องได้เพราะว่าเรามีระบบ security ที่สูง ครับ
ก็หมายความว่าซอฟต์แวร์คุณได้ใช้ได้เฉพาะในสาขา
สาขา เฉพาะร้าน CutePress นะครับเท่านั้นนะครับ แต่ ร้านอีกร้านหนึ่งที่สามารถใช้ได้ก็คือ Oriental Princess เพราะว่าเขาเป็นเครือเดียวกันกับ NSUP นะครับ
อ้าวแต่ Oriental Princess เขาใช้เรียบร้อยแล้วตอนนี้เขามีระบบของเขาเรียบร้อย
ครับเราก็
Oriental ใช้ QPS ร้านขายดังไป ใช้ด้วยกัน
เราไม่ครับก็คือบริษัทสองบริษัทนี้เขาเป็น ในเครือของ NSUP ด้วยกันครับแต่ก็คือระบบสามารถปรับแปลงอีกนิดนึงสามารถนำไปใช้ด้วยกันได้ก็เหมือนว่า สมมติว่าเปรียบเทียบกับบริษัทรถยนต์ระหว่างโตโยต้ากับฮีโน่ระบบสองบริษัทนี้จะมีการทำงานที่คล้ายๆกันปรับแต่งนิดนึงก็สามารถใช้ด้วยกันได้แล้วประมาณนี้ครับ
เพราะว่าของ Oriental รู้สึกจะ perfect แล้วอะเหมือนกับทุกอย่างอะมาเช็คเช็ค
สินค้าแพงครับ สินค้าแพง
เช็คทุกอย่างอ๋อ
ครับ อยู่เพชรถูกกว่าครับ ครับ
ถ้าเอาไปต่อยอดได้จริงๆเนี่ยหนูคิดว่าควรจะพัฒนาในส่วนใดบ้างคะ
ตัวนี้นะครับจะควรจะเพิ่ม ในส่วนของ สมาชิกโปรโมชั่น เอาง่ายๆคือผมตัดพวกสิทธิ์วันเกิดพวกโปรโมชั่นออกก็คือทางพี่ชายผมก็คือถ้ามันเพิ่มตัวนี้ระบบมันจะใหญ่มากเปรียบเสมือนสมหาสมุทร พี่แกก็เลยลดกรอบให้ผมให้ทำงานแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อที่จะให้ ทดสอบว่าเราทำได้จริงไหมจะสามารถนำไปพัฒนาได้ต่อจริงไหมนะครับ จะประมาณนี้ แล้วก็ควรเพิ่ม การทำงานบนมือถือสำหรับลูกค้า ลูกค้าอยากรู้ว่าในตอนนี้ร้านค้าของเรามีสินค้าอะไรบ้างเรียกรูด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 สามารถดูได้แล้วเนี่ยครับจุดที่ควรเพิ่ม
เขาไม่นำเสนออย่างเป็นอย่างนี้ ที่เขานำเสนอ DMD ป่ะ ไม่มี
ก็เป็นงานที่ น่าจะต่อยอดได้เยอะ
ครับ
ก็ครูชอบการ present ของหนูเหมือนกันนะทำงานดี
ยังไม่ได้เจาะเลย
ครับ
ให้ส่งให้ฟัง
เออ เลยน้อง
ป้องกัน ตัวป้องกันนะมันไม่ใช่ป้องกันตัวโปรแกรมความเป็นตัวความ ตัวป้องกัน ของโปรแกรมความป้องกันของร้าน พูดถึงตัวโปรแกรมนี้ไปใช้ในร้านที่ไม่มีระบบป้องกันนะโปรแกรมของมันป้องกันได้
ถามเรื่องโปรแกรมเมอร์
ต้องการโปรเจกต์
อ่าครับ
นะ
เขา เอง
เทรนด์ของเทคโนโลยีนี้ มีคนสนใจทั่วโลก
เอาง่ายคือในประเทศไทยตอนนี้มีน้อยมากมากมากที่สุด ตอนนี้ผมหัดทำผมมุดดินหา ตัวอย่างภาษาไทยไม่มี มีแต่ภาษาอังกฤษวงเล็บส่วนมากจะดูในเว็บ Stack Overflow ก็คือตัว AngularJS ก็คือตอนนี้ยังไม่มีในประเทศไทย
ไปอ่าน
ประเทศไทยจะใช้เพียงแค่ jQuery อะไรก็ jQuery ทำอะไร jQuery อย่างเดียว แต่ jQuery ไม่มีโมเดล แต่ตัวนี้มีโมเดล อยากรู้อะไรเราก็ทำเป็นโมเดลโมเดลทุกอย่าง อีกจุดหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ ส่วนมากเขาจะไม่ทำเป็น API ครับ แต่เว็บตัวนี้ก็คือที่มันเร็วเพราะว่าการทำงานตัวนี้ของเราผ่าน API นะครับ จะเป็นตัวหนังสืองงๆแง่งๆแบบนี้แหละ เราไม่รู้เรื่องหรอก แต่ เมื่อ เว็บเบราว์เซอร์แปลงไป นั่นแหละครับ นี่คือ Data ที่ได้ออกมา
อันนี้เหมือนจะเป็น สำเร็จรูปไหม
อะไรครับ
ตัวพัฒนาที่เป็นตัว เราหมายถึงตัวที่ถูกไหม
มันไม่ใช่ตัวสำเร็จรูปครับ ก็คือเราเปรียบเสมือนยังไงมันก็เหมือน jQuery ครับอาจารย์ เราอยากได้อะไรเราก็ดึงมันมาใช้ แต่อยากได้อะไรก็ดึงมันมาใช้ แต่การทำงานตัวนั้น ถ้าจะทำได้เราต้องเขียนเองทั้งหมด พิมพ์เองทั้งหมด ไม่ใช่เหมือน Joomla อยากได้อะไรสวยไหมสวยไม่สวยคลิกคลิกคลิกเดี๋ยวประมาณนี้ครับ แต่ controller ตัวนี้จะเป็นทำงานเป็น controller เราอยากรู้อะไรแล้วก็ console log ออกมา เพื่อดูว่า Data ตัวนั้นถูกไหมถูกไหมถูกไหม ถ้าตัวนั้นถูกเราถึงจะสามารถ repeat ข้อมูลออกมา เพื่อที่จะให้ แสดงไปยังวิว ตัวนี้จะเปรียบเสมือน เมื่อส่งไปครับ ตัวนี้จะไม่เกี่ยวกับตัว Angular Angular จะทำการร้องขอมาอย่าง API เพื่อที่จะทำให้ API get ข้อมูลจาก Database เพื่อที่จะโพสไปให้ ตัว MVC MVC ก็จะทำการประมวลผลออกมา เพื่อไปแสดงยัง client ของเราครับ เพราะว่าตอนนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่มากอาจารย์
เทคนิคนี้เหมาะกับ บริการหรือสินค้าประเภทไหน ไองานเนี้ย เทคนิคที่คุณใช้แบบเนี้ย
งานไหนล่ะครับ งานที่
เหมาะกับงานไหน
มีจำนวนสินค้าเยอะๆต้องการความเร็วสูงๆอย่างเช่นว่า ตอนนี้ทางบริษัทที่ผมไปฝึกงานอยู่ ทำเว็บเกี่ยวกับการจองโรงแรม เปรียบเสมือนAgoda Booking แต่ Agoda Booking ยังทำงานพูดง่ายๆก็คือยังช้าช้ามากถึงมากที่สุด แต่ เราได้จับยัดตัวเทคโนโลยีใหม่ตัวนี้เข้าไป การทำงานจะเหมือน Facebook หรือว่า Twitter ยังไม่มีการแบ่งหน้า เราจะใช้การค้นหาหรือว่าการแสดงข้อมูลโดยเป็น infinite scroll ก็คือเลื่อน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  ไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อเลื่อนสุดตามคลิกสุดท้ายก็จะทำการ get ข้อมูลใหม่อีกรอบแสดงอีกรอบแสดงอีกรอบประมาณนี้ครับ จะเป็นแบบว่าเพื่อให้ ไม่เกิดการน่าเบื่อของตัวผู้ใช้เองครับผม
เอาไปใช้กับ mobile ก็มีปัญหาเหมือนกัน
ถ้าเป็น mobile จะไม่ใช้ตัวนี้ครับ ถ้าเป็น mobile เราจะใช้ Sencha แต่ Sencha ก็ยังพัฒนายังยากอยู่ ข้อดีของที่ว่า Sencha ก็คือว่า สามารถนำไปใช้กับ iOS ก็ได้ Android ก็ได้ หรือว่า Windows Phone ก็ยังได้ แต่ลิขสิทธิ์แพงผมก็เลยยังไม่ศึกษาครับ เพราะว่าลิขสิทธิ์ต่อผู้พัฒนาคนหนึ่งคือที่ 16,000 บาท นะครับ
อันนี้ยังมีลิขสิทธิ์อยู่เหรอ
อันนี้ไม่มีครับ ตัวนี้เป็นฟรี เป็น Open Source ของ Google ครับ น่าสนใจครับ จะใช้มากอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์หรือว่ามาเลเซียครับ
สบายใจ
ขอบคุณมาก